มาครับ นี่ครับเห็นไหมฮะแอร์เย็นครับสบายครับนั่งสบายครับ กระจกมองข้างนี่ก็เป็นไฟของคาร์บอนนะครับโดยเจ้าปืนอากานะนะครับ นี่ฮะ เบรกนี่พอเบรกเน็กสเตอร์ฮะจานเบรกนี่รันสต็อปฮะ กองเชียร์มาแล้วครับตอนนี้ทีมคาสโนสู้ๆ มาครับ บีบูชิโดสู้ๆนะครับป้าย1นาทีครับ Start your engine ครับป้าย1นาที Start your engine ครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วเหรอทีมบูชิโดเมื่อวานนี่โอ้โหกรี๊ดแตกเลย เกือบหลับแต่กลับมาได้ บอสจอนนี่ขอ mini heart นะฮะบอสจอนนี่อยู่ในรถแล้วครับสตาร์ทแล้วครับเดี๋ยวบอสจอนนี่ลงมาให้ mini heart แล้วกันนะฮะ มาแล้วจะยุ่นบอกว่า MNR บูชิโด แก๊งนี้มันชอบชักดาบครับ <laughs> สัญลักษณ์เขา ป้าย15วินาทีจาก WTech ครับ คุณเมธานีบอกว่าฝูงบินอีกาดำสู้ๆ เจ้าเต้แอร์บ้านนั่นเองครับ นี่ครับขอบคุณสาวสวยจาก WTech ด้วยครับและผู้บริหารนะครับ เชียร์เจ้ากิจ888นะฮะแล้วก็เปาใช่ไหมกนิกาต้องเชียร์คาสโนอยู่แล้ว นะครับ เซวิโลทั้งใจนะคุณเอทีกอฟ นายเลอทักครับฝูงบินอีกาดำ หยุด ยุนบอกว่าเมื่อคืนยันหว่างเลยฮะทำไมไม่นอน มัวแต่ทำรถเลยเราเนี่ย นะก็ดีครับสู้จะก็เรียกว่าใจสู้ใจสู้
บูชิโดมาแล้วเหรอพี่
มาแล้ว ก็บอกแล้วเมื่อวานเนี่ยดูแล้ว คนไม่เป็นไรอยู่แล้วรถนี่ถ้ามันมีอะไรหรืออะไรเงี้ยถ้าซ่อมอ่ะซ่อมทัน
ครับ ตีบูชิโดนะรอบนี้มันตีนะปิยวัฒน์ณถางครับผม
นะวีออส ปีนี้เนี่ยบูชิโด คุณต้องมาบ่อยๆนะเดี๋ยวเรียกให้คนเขาติด ไม่ใช่มาสนามเดียวบูชิโดหลับเลยนะ คนลืมนะ คาสโนโรลิงเหรอ
คาสโนโรลลิ่ง
เหรอ แคทเปอร์ คาสโนโรลิงไง ชื่อเหมือนวงล็อกไงไม่รู้ รอเชียร์ OP พี่ตีคาสโนเบิกยางอะสมโขพี่ตี เมื่อวานนี้ภาพเลยนะออกสตาร์ทที่1แท้ๆเลยนะ แล้ววันนี้ดีแล้วตีถ้าไม่ให้รถเจ้ากิจใช้อ่ะ รับรองแชมป์ <laughs> กิจแรกก็โห
กิจ
ขับคันไหนบรรลัยคันนั้นอะ
<laughs> ถูกกิจตันตาสีนะครับผม
โอ้โหขับไปฝากระโปรงเขาเปิดงี้ขับไปล้อหมุนมาอะไรเขาไม่รู้เท่ากิจ คนเชียร์ปรมะเหรอครับได้เลยครับ พี่ตีไม่ติดใครครับใช่ครับพี่ตีไม่ติดใครโอเคคือเรา มีสองตีไง
มีตีติดคนนู้นคนนี้อันนี้ตีไม่ติดใครเขาว่า
ตีไม่ติดใคร นี่ครับ ผู้บริหารครับได้นั่ง รถ safety car นะครับ สวยๆเลยครับขอขอบคุณบริษัทตีเพชรอีซูซุเซลครับ รถคันนี้ครับรถนำ ซึ่งไม่มีใครกล้าแซงครับ
<laughs> ลองแซงสิ
<laughs> แซงไม่ได้อะ
ลองแซงดู
ผมบอกเลยครับนี่คือหนึ่งเดียวในสนามที่มีใครกล้าแซงครับ เป็นผู้นำตลอดเวลาครับคันนี้ คนเชียร์เจสู้ๆครับ โอ้โห power
อาจารย์เนทมาแล้ว
เน ทปล่อยให้เข้ามาคนเดียวได้ยังไงเนี่ยอะ ไม่มีทีม Shark Racing Team เลย ฉลามกะจะสูญพันธุ์แล้วนะเน
เป็นสัตว์สงวนแล้วเนี่ยตอนนี้
ทออโต้ช็อป เป็นฉลามเดียวดายของจริงแล้วนะ เอาละครับ มาดูการปล่อยตัวครับ
คุมโดยวรพลถาประภัพพจน์กับวุฒิพันธ์หิมารัตน์นะครับผม เอาครับและแดงดับลงเปิดเกมการแข่งขันโตโยครับ F2 F4 F5 โอ้โหปรมากับอนุชาครับผม ยังไงกันใครจะขึ้นกันก่อนใครจะแย่งชิงความได้เปรียบกันมาก่อนครับ เหมือนจะเป็นเต้อีกาดำแต่ว่าแป๊บก็ไม่ยอมและปรมาเล่นลายในดูครับออกหน้าไหนครับพี่
แป๊บเดียวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่ะ
โอ้โห
เห็นละอีกาขึ้นมาแล้วครับอนุชาศรีรักษ์ครับจาก W Tech ครับแล้วตามมาด้วยเจ้าเจครับปรมะ
ปรมะ
นะครับ People Solution ครับ ขึ้นมาเป็นอันดับ2ส่วนเจ้าแป๊บครับเป็นอันดับ3จาก Secret of RB ส่วนที่4ครับเป็นเจ้าแจ๊บฮะและที่5ก็เป็นเจ้าโหน่งครับวรพล
สหประภพจน์ครับผมพี่โหนง
สหพัฒพจน์นะครับ จาก King Tech กาลาด ไปครับ แจ๊บอยู่นี่ครับแป๊บแจ๊บอ่ะแป๊บแจ๊บโหน่ง
ข้างหน้าก็เจเต้ เป็นวงบอยแบนด์ชัด
โอ้ บอยแบนด์รุนชัดๆเลยเนี่ย
ๆและมีเด็กนอกคิดพาลัม
โอ้โหมีมาแล้วฮะมาแล้วเจ้ากิจมาแล้ว กิจใช้รถพี่ตีอีกแล้ว บอกเปลี่ยนยางแล้วโอเคได้ลุย โหแจ๊บ
ดูครับดูแจ๊บครับดูดันหน้าดู
แจ๊บ แจ๊บโอ้โหแจ๊บดูดิเขาทำติ๊กเกอร์มาตีติดนู่นตีติดนั่นตอนนี้ตีไม่ติดใครแล้ว
ได้ไปครับพี่แป๊บ Secret of RB ครับผม ดูเจปรมะกับเต้อนุชาครับผมอันนี้มันถูกคู่ถูกที่ถูกเวลาจริง F2 เหมือนกันนะครับพี่
เอาเว้ย เอาแล้วเอาแล้วช้างฉลามฉลามฉลามเดียวดายอะใกล้0,000ครับหมายเลข77นะ
วิ่งให้จานเนตดูหน่อยเจ
ปรมะบุญยภูวกิจครับเจ้าเจครับ People Solution ครับเด็กหนุ่มจากพัทยาครับส่วนคันหน้าครับจาก W Tech ครับคือเด็กหนุ่มจากสิงห์บุรีครับหมายเลข73อนุชาศรีรักษ์เต้แอร์บ้านนั่นเองครับ แล้วไม่ได้เต้บอกว่าสนามนี้นะเจผมยอมเจไม่ได้นะสปอนเซอร์ใหม่ผมมาไม่ได้เลย ต่อไปครับเป็นพี่แป๊บครับจาก Secret of RB และตามมาด้วย
พี่แป๊บ แจ๊บ
แจ๊บฮะ
แป๊บแจ๊บ
แป๊บแจ๊บฮะ
แจ๊บอัมเบล่า
อามิล่าคอร์ปอเรชั่นครับว่างๆไม่ทำอะไรดูหนังมากครับ Resident Evil โอ้โหแล้วไปเหยียบมาแล้วครับจอนนี่มาด้วยฮะ
โอ้โห
นี่ฮะ
โดยคริสพารามและสตีเฟนและสุกิจอยู่ตรงนี้
ตีฮะแล้วพี่เปาปิดท้ายครับ เอาละครับเพื่อนกันครับเพื่อนกันมันดีฮะนี่แหละครับแก๊งนี้ <laughs> เพื่อนมันเลย
ดูดิอีกาก็จ้องจะจิกฉลามฉลามก็จ้องจะงับอีกานะครับผม
อีกาไปครับต้องบินสูงครับต้องบินให้สูงครับไม่งั้นเดี๋ยวฉลามกระโดดงับได้ฮะ
ดูโอ้โหฉลามครับตอนนี้รอหาจังหวะเล็งเจครับผมสมาธินะตอนนี้
ไม่ได้ครับต้องนี่ครับ เต้บอกว่าใช้ผลิตภัณฑ์จาก W-Tech ครับทำให้รถผมเนี่ยไปได้ดีเลยทีเดียว
หวานเจี๊ยบครับผม
หวานเจี๊ยบเลยนะฮะ
เจบอกผมไล่ข้างมานะ
<laughs> คู่นี้เพื่อนซีกันเลย
ครับผม
นะครับคู่นี้เพื่อนซีกันเลย
โอ้โหขิงกันทุกปีนะพี่
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับเขาวิ่งเวลาเท่ากันเลยครับ1 นาที 13หมดเลย
ว้าว
สองคันหน้าเนี่ย นี่เรามีโซน yellow zone หลอกถ้าไม่งั้นเราก็วิ่งเร็วกว่านี้
ถ้าไม่ yellow ผมก็110น่ะ
มีตอกศูนย์อยู่แล้วหรือตัวเดียวด้วยซ้ำสองคนเนี้ย เอาละครับ เนส
และนี่ก็เป็นตัวอย่างของน้องรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเป็นรุ่นใหญ่ในตอนนี้แล้วนะ
นี่แหละผมบอกแล้วว่าเปลี่ยนใบแน่นอนอ้าวแจ๊บขึ้นมาเรียบร้อยครับแจ๊บแซงแป๊บเรียบร้อยครับ
แจ๊บแป๊บครับผมแป๊บหายไปไหนแล้วครับ
ครับ ครับ นี่ครับ มาแล้วครับเจ
ดูเจกับเต้ดีกว่าเจเต้เจเต้มา
แหม ดูฮะปรมะน็อตเลดนะฮะ ทำน็อตเลดนะฮะใครที่อยู่แถวสัตหีบนะไปซื้อได้นะอุดหนุนกับเจ้าเจได้นะขายน็อตนะฮะ
ครับผม ไล่คงไล่ข้างพี่เจทำให้ด้วยนะ
ใช่ ไปทุกสายอะไปทุกแนวอะเจ็ตสกีก็ขี่
มอไซค์ก็เอารถป๊อปก็เอา
เอา เอา
รถแข่งก็เอา
เอาหมดทุกอย่างครับ
และคริสพาลัมกับจอนนี่ตรงนี้มันยังไงกันครับเนี่ย
อ้าว นี่แหละครับมาแล้วครับเอ็มจูเนอร์ครับชลพัฒน์เลิกยางครับเจ้าพ่อมินิฮาร์ดครับสีชมพู
โอ้โห
สีชมพูม่วงๆ BM ครับดูคันนี้ครับ นี่ครับจาก M Tuner ครับแล้วมาเจอกับคริสพอลอมครับ
นิสสันนะครับผมเซฟิโลนะข้างหน้าสกายไลน์ข้างหลังเซฟิโล
ครับ ครับ มาแล้วครับ Secret of เอ
โอ้ยคิด
้ยคิดไม่เป็นไรครับดึงรถกลับมาได้ครับ นี่ครับ Secret of RB ครับจาก โมดะเลสซิ่งนะฮะโด
กลุ่มนี้นี่ก็จะเป็น F5B หมดเลยนะครับพี่
ครับ ดูฮะ
เป็นวัยรุ่นขับหลัง
ขับหลังขับหลังฮะพวกขับหลังฮะดีไม่วัยรุ่นขับไล่ฮะพวกนี้ออกไปเลยฮะออกไปอย่างเดียวเลยขับไล่อย่างเดียว
<laughs> นี่ครับคิดพาลัมเมื่อวานเทอร์โบพังวันนี้ซ่อมแล้วและฝีไม้ลายมือยังไม่ทิ้งลายเหมือนเดิมดุดันเหลือเกินครับคิดพาลัม
ลีลาได้ฮะอ้าวพาใครมาด้วยนะมาแล้ว
อ้าวสุกิตตันตสี
สุกิตมาแล้วครับนี่ครับคาสโนครับวันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผมบอกเลยพี่ตีวันนี้ฝากระโปรงไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องสร้างคอนเทนต์นะ โอ้โหมาแล้วครับ
โอ้ยเข็นกันมาเลยครับผม
มาแล้วครับลูคัสออยครับมาแล้วครับสุกิตตันตสิครับมาแล้วครับเคพีตลอนแหละครับ เด็กดุมฮะดูอินฟลูเอนเซอร์ของคุณดู
โอ้โห
พี่ตีดูดิขับอย่างงี้ไม่ต้องดูผมนี่พี่ตี โอ้ และคู่นี้ยังไงเนี่ย ดูนี่เห็นไหมเอา speed ให้คุ้มเอาไป กดไป
โอ้ยโอ้ยสุกิต
ไม่ นั่นแหละอะไรพี่จับไว้เดี๋ยวดูเดี๋ยวมีคอนเทนต์แน่นอน
โอ้ย
ดีครับ สุกิตตันตสิครับโอ้โหลูคัสออยคาสโนกาลาดครับ
โอ้จะขึ้นคิดให้ได้เลยสุกิตโอ้ยติดมาอย่างนี้
ได้แน่ติดแล้วคิดต้องหนี
ข้างหน้า yellow zone นะครับ ได้หายใจให้พอกันหน่อย
ไม่ใช่เข้าแถวเว้ยพวกเราเข้าแถวเลี้ยงเดี่ยวเข้าไปก่อนเลี้ยงเดี่ยวเข้าไป เลี้ยงเดี่ยวเข้าไป
แถวตอนเลี้ยงเดี่ยวไป
ผ่าน
แล้วแซงกันได้แล้ว
เอาละ โอ้เอาเหลือ6รอบแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังโอ้เร็วจริงๆดูไปดูมาแป๊บเดียวเอง โอ้ยบินเข้ามาฮะ
ดูดิครับโอ้ย
โหดร้ายจริงๆครับป่าเถื่อนจริงๆครับนักขับแถวนี้ ดุดันเหลือเกิน โอ้โหคิดลอยทั้งลำเลย เอาแล้วจอนนี่
เอา ยังไง
ขึ้นไป
โอ้ย
จอนนี่ขึ้นได้ไหมไม่ได้เอาคิดเปิดดิคิดเอาอีกเอาแล้วครับคุณครับคุณผู้ชมครับมาดูทางตรงกันดีกว่าครับ3 4ลำนานแล้วครับเอาแล้วเจ้าแต่เอาได้ไหมได้ไหมสปินมาสปินมาสปินมาไม่ได้ครับ
โอ้โหคิดครับโยกหน้าดูเอ้า
เฮ้ยไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาล็อกนิดหน่อยนิดหน่อย
เบรกล็อกนิดนึงเบรกล็อกนิดนึงตกใจ
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไร
ยังอยู่
อยู่ในกลุ่มอยู่ในกลุ่มอันนี้หนุกอันนี้หนุก วิ่งเท่าๆกันเลย
ดูดิโอ้โหกิจก็จ้องจะเปิดคิด
ครับ กิดโยกซ้ายโยกขวาอยู่ครับกิดโยกซ้ายโยกขวาเบรกล็อกครับเบรกล็อกครับเบ้รกล็อกครับเรียบร้อยครับนี่ครับเบรกล็อกไปแล้วครับ
โอ ย
ทำให้เจ้ากริดขยับขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ย
ตอนนี้ครับ
ปรมาแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่1อันดับ2เป็นอนุชาศรีรักษ์และตามด้วยธีรพัฒน์พิมพาเรือครับผม
เฮ้ย คุณผู้ชมครับตอนนี้ฉลามครับกัดปีกอีกาตกเป็นระดับ2และอีกากำลังโดนเจ้าแจ๊บครับโอ้โห Umbrella Corporation ครับ
จะกลายเป็นซอมบี้แล้วอีกาเอ
โอ้โหแฟร้งเกนสไตน์ซอมบี้กันนี้ครับขึ้นมาแล้วครับเอาแล้วครับอีกาจะโดนไหมอีกาจะโดนไหมครับตอนนี้ครับยังไงครับเจ้าแจ๊บแจ๊บมาแรงเหลือเกินแจ๊บไล่กดดันโอ้โห
ย
W-Tech อยู่ไหน W-Tech หนีออกมาครับยังไงครับอีกาดำไหวหรือไม่ครับตอนนี้ โอ้โห
โอ้ยตอนนี้สมาธิต้องโฟกัสอยู่ที่คันหลังแล้วผมสำหรับเต้อนุชาศรีลักษณ์อย่าให้แจ๊บขึ้นเป็นอันขาด
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับอย่าให้เสียตำแหน่งครับตอนนี้แจ๊บไล่กดดันหน้าดูครับแจ๊บบอกว่าผมไม่มีสปอนเซอร์ครับผมเลยไปอยู่สังกัด Umbrella Corporation ครับมันว่างครับดู
เป็น เออ
Resident Evil เขาครบทุกภาคอะครับคิดดูแล้วกัน เอาไปต่อไปไปดันต่อไปดันต่อไปครับดันต่อไปครับ ตอนนี้ครับกลายเป็นว่าฉลามเดียวดายฮะขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ครับปรมะบุญญภูวกิจ แล้วตามมาด้วยอนุชาศรีลักษณ์ครับและนี่ครับ เหลือเพียง4รอบอะฟาอีท
อ๋อครับผมไป
มันอาจเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ย
โอ้ยอะไรเนี่ยเปิดมาควันขโมง
ภาพตัดมาใจหายเอาสิค้รับดี
โอ
แหมจังหวะนี้ ผมว่ากดดันดีๆเนี่ยทางตรงเนี่ยแล้วแจ๊บละลดแรงนะทางตรงอ่ะแอสตีอ่ะ
แจ๊ บ ใช่ครับผมขับสี่นะแจ๊บ
ใช่ช่างคมอมยิ้มอยู่ไหนช่างคมอย่ายืนอมยิ้มไปเชียร์เพื่อนหน่อยช่างคมไม่ยิ้มแล้วช่างคมยิ้มไม่ไหวแล้วช่างคมโอ้โหช่างคมอมยิ้มบอกอะไรเนี่ย
ช่างคมไม่ยิ้มแล้ว โด น
ไอ้อัมเบลล่าคอมเบเลชั่นมาจากไหนเนี่ยโอ้โหแซงอย่างงี้
นี่ครับดูแลโดยเก่งเซอร์วิสนะครับผมอัมเบล่าคันนี้
นะไม่เป็นไรเต้ไปเอาคืนมาดูตรงนี้ครับ
แต่ดูกลุ่มนี้โอ้โหสุกิตตันตสีครับดุดันเลยทีเดียวครับจะขึ้นจอนนี่ครับผม ชนภัทรเลิกยามปล่อยไม่ปล่อยครับผมไม่ยอมชนภัทรเลิกยามไม่ยอมครับผมเอ็มทูเนอร์นะ
ครับ
สุกิตก็ลูคัสออยมาในรถของลูคัสออยคาสโนกาลาดข้างหน้าซีเกตออฟอาร์บีกลุ่มนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ
ตอนนี้ต้องบอกงี้ครับว่าภาพพยายามจับการไล่บี้นะครับ ใครที่เดียวดายก็เงียบเหงาหน่อยฮะ
นี่อย่างเงี้ยครับเดียวได้
นี่อย่างงี้เดียวดายก็เรียกเดียวดายล้อมีปัญหาแล้วเนี่ย
ครับผม
นะมองไปน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วที่ล้อ
ดู ขืนๆนะ
นะแล้วหมายเลข6ก็ยังอยู่ตรงนี้มาดูตรงกลุ่มนี้ดีกว่า
เหมือนสุกิตแซงขึ้นมาแล้วครับผม
แซงได้ครับ เอาธงเขียวธงเขียวแซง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 อีกแซงอีกเอาเจ้ากิจแซงอีก
เอาแล้วลงออกมา ได้ไหม
ใครเข้าก่อนใครเข้าก่อนเข้าเรียบร้อยครับ
ได้ไหม เรียบร้อยครับสุกิตตาสีครับ
แซงสวยครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยแจ๊บ ผ่านไปแค่รอบเดียวเลยมันโหดขนาดนี้เนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแจ๊บเหลือเพียง2รอบเท่านั้นครับถ้าแจ๊บจะ1อนะครับต้องไล่กดดันเพื่อนเขาอีกคนหนึ่งครับเจ้าเจปรมะครับ
โอ้
โอ้โห ซอมบี้ครับลำนี้ฮะ ซอมบี้ตัวนี้โหดเหลือเกินฮะ
FC พี่กล้วยเนียมครับคุณโหคุณธัญพัฒน์กล้วยเนียม
ก็พิมพ์มาเองอะตัวเองไม่ได้ลงไง
ชื่อก็มี แหม
รถไม่เสร็จไงรถ
เอารถแดกมา
แดกมาขับก็อย่างเงี้ยแหละเลี้ยวไม่ได้
โอ้เจครับเจต้องบังให้ดีแล้วผม1อมันหลอกกว่าอยู่แล้วเจปรมาบุญญาภูกิจนะครับผม
C38 เต็มตัวเลยครับติดทานปากทางพิษครับ C38 ไปเลยครับ
โอ้โหเสียง
โอ้ อย่างนี้ดีกว่าครับต้องมาเอาใจช่วยกันนิดนึงข้างหน้ามีรถช้าแล้วนะครับ
เทอร์โบบูท ครับผม
1 2 3เนี่ยผมว่ารอบสุดท้ายมีสนุกนะครับแล้วก็จังหวะนี้ นี่ไงเจอรถช้า2คันด้วยซ้ำ
MNR บูชิโด
เอ็ บูจิโด อยู่ตรงนี้เองปะโถ อ๋ออยู่นี่เหรอที่ทำรถยันตี 4เนี่ยนะ
บูชิโด
บูชิโด แกกะโช
โอ้
เอาแล้วบูชิโดตัวแปร
ย
เปิดทางให้เพื่อนหน่อยบูชิโด ปะโถเขาล่าแชมป์กันอยู่ ดูดิหน้ายับไปเลย โอ้ยจะบูชิโด
อันนี้ตีไม่ติดใคร
ก็ไม่ควรติดใครเราก็หน้ายับอย่างนี้ หลบไป มาแล้ว เอาช้าอีกแล้วรถช้าอีกแล้ว
สตีเฟนครับผม ในคลาสของ F5B นะสตีเฟนฟิสซิมอนและดูเจจังหวะนี้
คุณผู้ชมครับ
ครับผม
รอบสุดท้ายดูกันดีๆครับคู่นี้ฮะ
ดูแจ๊บครับผมแจ๊บครับผม
มันจะออกที่ใครครับจะออกที่ฉลามหรือจะออกที่ซอมบี้หรือจะออกที่อีกาฮะ
เจหรือแจ๊บ
ยังไงแล้วครับยังไงแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล
เอาแล้วฉลามเดียวดายฮะจะสูญพันธุ์หรือไม่
้ ว เจครับตอนนี้ห้ามมองไปที่กระจกหลังเด็ดขาดครับต้องสับหนีแล้ว
เอาแล้วครับพี่เจเอาแล้วอีกาเข้ามาครับเอาแล้วเอาแล้วเพื่อนกันมันกว่าครับเดี๋ยวดูครับ
โอ้ย
เดี๋ยวดูทางตรงคุณผู้ชม อย่าจับตาม
เอาดิ
มาครับมาเกาะขอบทางดูมาเกาะขอบแท็กดูเอาแล้วเจมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเจมาแล้วเจควันขึ้นอะไรเฮ้ยเกิดอะไรเจเจ็บเอาแล้วเอาแล้วเจเลยเจ็บเจเลยเจ็บ
แจ๊บแจ๊บแจ๊บ เอ้ย เจหรือแจ๊บ เจ แจ๊บต้องเปิดแล้ว
โอ
โอ้้ยโอ้โหได้ใจจริงๆปรมาบุญญาหัวกิจครับผม
ย
วันนี้ครับอันดับหนึ่งโอเวอร์เป็นของเขาแล้ว
โอ้ แย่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 
โอ้โห
โอ้ใจหายใจคว่ำครับ
วิ่งอย่างนี้ทุกรุ่นเนี่ยผมกับพี่ป๊อปตายนะ
ตายดิครับ เพื่อนเล่นอะไรกันอ่ะนี่เพื่อนกันนั่นน่ะ ดูดิครับ สุดยอดจริงๆครับฉลามเดียวดายครับ F2 ครับเป็นแชมป์ไปส่วนเจ้าเจเนี่ยเป็น F4 เป็นแชมป์ของรุ่นเขานะส่วนอนุชาศรีลักษณ์ก็เป็นที่2อที่2ของรุ่น F2 ไงฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่ครับมาดูที่สนามสนุกกว่าแน่นอน <laughs> มันกว่าเยอะฮะ The Winner ครับตกเป็นของปรมะบุญญภูวกิจครับเจ้าเจครับ People Solution Shark Racing Team นะ ปรมะ Not Late Net Auto Shop ครับ เป็นไงล่ะ ฉลามเดียวดาย เหลือตัวเดียว แต่ไม่สูญพันธุ์ใช้ได้ใช้ได้ ดีครับ Lady Salt ยังไม่เป็นทางการนะครับ1ก็เจ้าเจ2ก็เป็นธีรพัฒน์3ก็เป็นอนุชาครับ4ก็เจ้ากฤษ5เป็นวุฒิพันธ์ครับเจ้าแป๊บครับไปชมไฮไลท์ดีกว่าครับ
นี่มันเป็นไมค์
ไลฟ์ใช่ไหมพี่